กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้องสาวลา ช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนจะพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขกับอาจารย์เนี่ยหรือว่าเป็นความฝันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นหยังต้องไปติดตามของอาจารย์เนี่ยเพราะว่าของอาจารย์เนี่ยนี่ก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณหรือว่าความฝันนี่ก็เข้ามาหลายงวดได้ครับท่านผู้ชม บางครั้งสูตรหวยคำนวณนี่ก็เข้าตรงเป๊ะเป๊ะ บางครั้งความฝันอาจารย์เนี่ยก็มาแบบตรงๆเลยบ่ได้กลับครับท่านผู้ชมเนาะตามที่ สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเพิ่นได้ อนุเคราะห์คลิปมาให้ช่องสตาร์ดา channel เพื่อว่ามาแบ่งปันตัวเลขให้ เอฟ ซี ช่องสตาร์ดา channel ได้เห็นได้ชมกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขทั้งฝ่ายบุรีรัมย์มีหยังแน่ที่น่าติดตาม น่าสนใจเราก็ลองไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเพราะว่าให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมช่วงนี้ก็ฤดูฝนครับกาดสองข้างทางกับมีปลาเขาเนาะไปครับท่านผู้ชมมาว่าหลายยายห่างเดินทางไปพร้อมๆกับน้องสาวหลาครับไปฟังจากปากอาจารย์เนี่ยพร้อมๆกันเลยครับว่างวดนี้เสตัวใดเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม
นั่งขอหมออยู่พุ่นอยู่อยู่ค่ะอยู่อยู่ นั่งขอหมออยู่พุ่น สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นจังไดเนี่ยเนาะ
ฝนตกไปได้ก็ไว้เนาะวัน
ฝนตกก็ไปใจกับว่าได้อืม
เออ เรื่องมันนี่ก็
อยู่ดีสบายสวัสดีครับ
โอ้
<laughs> อยู่ดีสบาย
สบายสบาย
อืม เออเป็นจังได เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่น อยากได้ความฝันว่าสั่นฝันบ่ว่าให้มาถามความฝันอาจารย์เนี่ยไหมคะ ฝันหยังบ่
นะ คือนี่ ทั้งหลับทั้งฝันทั้งใดหรอกจำกับฝันว่า
เนี่ย
จะไปยังเขาเอาของมาให้ย่างกลางหลายมันว่า
อ๋อมีแต่คนเอาของมาให้
เออ
ห่วย
ฝันไปอ่ามันจะไม่นอนแต่แบบหูเมียขึ้นนี่คือฝันจังสีนอน
อืม ฝันว่าคนเอาของมาให้
ครับ
อืมว่าเป็นเลขสีเขาอยู่ติ
อ่านบ่ผ่านทั้งวันนี้เบิ่งแล้วเลข
จังไดก็มาแทนบ่ค่ะ
มาหกหกกับหนึ่งนี่มาแท้แหละ
มั่นใจคืออันผู้ใดมักเรียนก็เรียนแมันบ่อาจารย์
มันใจครับ มักแลนกับแลนผมบอกเหมือนกันเขาก็โทรหาว่าแลนน่ะ ผมก็บอกเขาว่ามักแลนกับแลนเอา
อืม อืม หกกับหนึ่งนี่จังไดก็มาแท้
มาแท้
มันดังแท้เด้อาจารย์
แม่นอยู่เขาว่าอันหกอย่างหกหนึ่งหกสองเขาว่าอันหมดเลย
นั่นเห็นบ่หาลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้อาจารย์ เงาสิเรียนเอาหันหันเอาเลย
อืม เอาแลนเอาโลก็ว่าแลนจัง เอฟซีมันแลนเพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้ลางคนเพิ่นแลนหลาย
อืมแต่ว่าโทรมาหาบ่ขาดสายแม่นบ่จ้ะ
มาขาดสายตั้ง มันนี่เขาเรียกเล่ามันนี่เรียกเล่าออกสมมติเช้ามันนี่
เลขเล้าก็พอเลขเล้าโอ้ ข่อยก็บ่ไหวคือกันนั่นแหล้วอันจังหวะอาจารย์เพิ่นรับโทรศัพท์บ่ไหวค่ะเพราะว่ายามเลขลาวออกก็มีคนโทรมาหาเลขลาวมาอาจารย์
คือเขาเออครับครับ
อืมมื้อนี้เลขไทยก็พอเลขไทยอาจารย์มันก็เมียค่ะลางเที่ยนั่นสูตรหวยนั่นจังว่าได้นั่งเบิ่งอยู่หั่นแล้วมันก็คิดยากอยู่เด้ค่ะสวดสูตรลาวเพิ่นอีกต่างหากหลายๆอย่างก็คนโทรมาก็มาโทรมาหาเพิ่นโดยตรงสิแม่ค่ะ
รับมา
คนอืมโทรมาก็รับทุกคนอาจารย์ว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในความฝันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เว้าสู่ฟังแล้วเด้อว่า มีคนเอาของมาให้ อย่างหลายว่าซั่นว่า อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขสิเข้าเลยล่ะจังไดก็เข้า เลขวิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักเรียนก็คือหกกับหนึ่งตามที่อาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะ
ให้แค่นั้นให้หกกับหนึ่งไปแค่นั้นแค่ที่วิ่งนะ
อืมถ้าจับคู่เลยค่ะอาจารย์มั่นใจตัวใดที่สุด
ถ้า ผมมักของหนึ่งก็หกสี่แหละผมจับไปซื่อๆเลขปกติผมว่าที่จับ พอมันได้ลบไปแล้วผมว่าที่จับ เขาเห็นตัวนี้มันจะได้หกสองแม่นบ่
เมียนจ้ะ
ก็สองหก เขาติจับแค่หก หนึ่งหกสองหกสามหกสี่สี่ตัวไปกลับแค่นั้น
โอ
แค่นั้นพอเลขเขามันลงเลขหกสองหกเลย
้ อืมหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่แค่นั้น
เออ แค่นั้น
ไปกลับ
ไปกลับแค่นั้นไม่ต้องไป
คือมั่นใจถือว่าหกจังไดกับมาแท้
มาแท้ผมว่าคือ คือจังว่าหันเนาะคือจังเอียงก็เอาว่าหัน มันหนึ่งหามันบ่
จ้า
นั่นแหละ ของเขาเฮ็ดตัวนั้นแต่ก็หนึ่งหา มันนี่ก็ เขาก็หาหนึ่งหาสองหาสามหาหาหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามแค่นั้นสี่ตัวเท่าเก่า
ไหลซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าได้ซ้ำเก่า
แค่กลับไปกลับมาซื่อๆ
แต่แค่ไล่แค่สี่ตัวแล้วกลับเอาแค่นั้นเอง
อืม
เรื่องว่าเจ็ดเก่าคือกันเขาก็ไล่ไปเก่า อย่างไรมันออกอย่างเก่าก็เขาไล่หอดเก่าเจ็ดก็ได้สี่ตัวคือเก่าแต่กลับเอา
อืมคือไล่ไล่ไปแค่สี่ตัวว่าหลายแต่ว่าไปกลับก็คือแปด
เออ เออแปดตัว
อืม
ก็รับมา
ทุกคนอืมโทรมาก็รับทุกคนอาจารย์ว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในความฝันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เว้าสู่ฟังแล้วเด้อว่า มีคนเอาของมาให้ อย่างหลายว่าซั่นว่า อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขสิเข้าเลยล่ะจังไดก็เข้า เลขวิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักเรียนก็คือหกกับหนึ่งตามที่อาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะ
ให้แค่นั้นให้หกกับหนึ่งไปแค่นั้นแค่ที่วิ่งนะ
อืมถ้าจับคู่เลยค่ะอาจารย์มั่นใจตัวใดที่สุด
ถ้า ผมมักของหนึ่งก็หกสี่แหละผมจับไปซื่อๆเลข ปกติผมว่าที่จับ พอมันได้ลบไปแล้วผมว่าที่จับ เขาเห็นตัวนี้มันจะได้หกสองแม่นบ่
เมียนจ้ะ
ก็สองหก เขาติจับแค่หก หนึ่งหกสองหกสามหกสี่สี่ตัวไปกลับแค่นั้น
โอ
แค่นั้นพอเลขเขามันลงเลขหกสองหกเลย
้ อืมหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่แค่นั้น
เออ แค่นั้น
ไปกลับ
ไปกลับแค่นั้นไม่ต้องไป
คือมั่นใจถือว่าหกจังไดกับมาแท้
มาแท้ผมว่าคือ คือจังว่าหันเนาะคือจังเอียงก็เอาว่าหัน มันหนึ่งหามันบ่
จ้า
นั่นแหละมันของเขาเฮ็ดตัวนั้นแต่ก็หนึ่งหา มันนี่ก็ เขาก็หาหนึ่งหาสองหาสามหาสี่หาหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามแค่นั้นก็สี่ตัวเท่าเก่า
ไหลซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าไล่ซ้ำเก่า
แค่กลับไปกลับมาซื่อๆ
แต่แค่ไล่แค่สี่ตัวแล้วกลับเอาแค่นั้นเอง
อืม
เรื่องว่าเจ็ดเก่าคือกันเขาก็ไล่ไปเก่า อย่างไรมันออกอย่างเก่าก็เขาไล่หอดเก่าเจ็ดก็ได้สี่ตัวคือเก่าแต่กลับเอา
อืมคือไล่ไล่ไปแค่สี่ตัวว่าหลายแต่ว่าไปกลับก็คือแปด
เออ เออแปดตัว
อืมสิลดลงอีกบางหันมันจับคู่ไปสองงวดมันลดแต้มเนาะ
เออ มันแต้มทั้งหมดโอ้
ลดแต้มเฮ้ยขึ้นแต้มเนาะเฮาแคบสองหามันออกสามหา
โห เออนั่นแหละก็คืนแต้มมันแหละจังว่าเขา
ขึ้นแต้มขึ้นแต้มลงแต้มลังเทียน่ะ
เขาจับแค่สองหางไงมันออกสามหา
จ้า
งวดก้อนเขาจับหกเก้าเมื่อคืนเจ็ดเก้า
นั่นล่ะขึ้นลง
นั่น คือ
ลงขึ้นส่วนมากสิขึ้น
คือแล้ว แต่ แต่ว่าถ้าว่าหกเก้านี่ เราเอาทำมันออกเก้านี่ก็เอาแต่เก้า เก้า ห้าเก้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเนี่ยมันได้สี่ตัว
อืม งวด
เอาเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดก็ได้
อืม
มันจะเป็นลักษณะนะครับเอา
อืมแต่ว่าต้องไปกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งก็คือมักแลนก็คือบ่ผิดหวังทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับครับ
เข้าตลอดเพราะว่าคนที่เพิ่น โทรมาถามเลขวิ่งส่วนมาก เอฟ ซี สิอยากได้เลขวิ่งแม่นบ่ค่ะ
วิ่งแล้วเขาเลยเรียกวิ่ง
อืมเพราะว่าการจับคู่นี่มันมันมีอันคือเขาบ่รับ
เขาก็วิ่ง เออ เออ เออมันมันมันซื้อยากก็ว่า
อืม
ซื้อวิ่งเอาดีกว่าว่าใช่
มันก็เป็นความความมักของแต่แต่ละคนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อืม
แบบว่าหาซื้อยาก
อืม
เขาอั้นปะนะ เราทุกมันคือบอกคือกัน
มันอันนี้แล้วมันตั้งแต่ต้นงวดแล้วตั้งแต่อาจารย์ปล่อยไป เลขอะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นี่มันดังขึ้นมาเลยเด้
มันอั้นแล้วแล้วมันคือมันอั้นแล้ว
มันมันชนกันหลายสำนักนะจากที่สังเกตการนะ บัดที่นี่ก็เลยว่า เอฟ ซี ก็เลยว่ามาถามให้อีกแน่มาถามมันอาจารย์ให้อีกแน่ว่าฝันบอ เขาขอมาก็เลยได้มานี่แหละอาจารย์เองเลย ว่าเป็นหยังวะนี่ <laughs> เขาไปโลด
นึกว่าบอยว่านี่
เมื่อวานนี่บ่อยู่
บอดี้การ์ด
บริการ
ป่วยว่ะ อยู่โรงพยาบาลคนเดียว
เอ้าเป็นหยังล่ะ
โอ้ยจะเป็นไปหมดแล้วนอน โอ้ยตายตายนอน
อืมเอ้าหมาเจ้าจีเนี่ย
นอน ครับ
อืม
ไหนฝนตกเฮี้ยนกับหัวเนาะฝนตกย่อยให้เปียกก็เอเลยนอนเออนอนอยู่ไอ้
อยู่พุ่นน่ะ
นอนอยู่แต่ล่างนั่นแหละนอนอยู่แต่
อืม
ข้างล่าง ไปถามว่า ลุกบ่ได้เจ้าก็เป็นยังผมไปถามว่ามึงกินบ่ได้กินเราเดี๋ยวมึงลุกบ่ได้กันหรอก
อืม พาไปหาหมอเลยติไปอยู่โรงพยาบาลมั้ย
บัดนี้ มาผมว่ามันว่ามันถามมันใส่ผมก็ว่าไอ้นี่พี่พี่ก็ว่านี่มันนะ
อืมก็ทำเพราะอาจารย์นะไปเองก็ได้
อืม ไป วันนี้บอกมันไปมันย่างออกไปมันล่มอะไรเงี้ยมันว่าให้ฟังว่า
อืม
ให้บักเป่าลูกคู่เปรม
ไปส่ง
ไป
ทุกคนอืมโทรมาก็รับทุกคนอาจารย์ว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในความฝันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกสู่ฟังเด้อว่า
รับมา
มีคนเอาของมาให้ อย่างหลายว่าซั่นว่า อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขสิเข้าเลยล่ะจังไดก็เข้า เลขวิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักเรียนก็คือหกกับหนึ่งตามที่อาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะ
ให้แค่นั้นให้หกกับหนึ่งไปแค่นั้นแค่ที่วิ่งนะ
อืมถ้าจับคู่เลยค่ะอาจารย์มั่นใจตัวใดที่สุด
ครับ ผมมักหกหนึ่งกับหกสี่แหละผมจับไปซื่อๆเลขปกติผมว่าที่จับ พอมันได้ลบไปแล้วผมว่าที่จับ เขาเห็นตัวนี้มันจะได้หกสองแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ก็สองหก เขาจะจับแค่หก หนึ่งหกสองหกสามหกสี่สี่ตัวไปกลับแค่นั้น
โอ
แค่นั้นพอเลขเขามันลงเลขหกสองหกเลย
้ อืมหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่แค่นั้น
เออ แค่นั้น
ไปกลับ
ตัว ไปกลับแค่นั้นไม่ต้องไป
คือมั่นใจถือว่าหกจังไดกับมาแท้
มาแท้ลงมาคือ คือจังว่าหันเนาะคือจังเอียงก็เอาว่าหัน มันหนึ่งหามันบ่
จ้า
นั่นแหละมันเขาเขาเฮ็ดตัวนั้นแต่ก็หนึ่งหา มันนี่ก็ เขาก็หาหนึ่งหาสองหาสามหาหาหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามแค่นั้นสี่ตัวเท่าเก่า
ไหลจำเก่า
ทำเก่าไรทำเก่า
แค่กลับไปกลับมาซื่อๆ
แต่แค่ไรแค่สี่ตัวแล้วกลับเอาแค่นั้นเอง
อืม
เรื่องว่าเจ็ดเก่าคือกันเขาก็ไล่ไปเก่า อย่างไรมันออกอย่างเก่าก็เขาไล่หอดเก่าเจ็ดก็ได้สี่ตัวคือเก่าแต่กลับเอา
อืมคือไล่ไล่ไปแค่สี่ตัวว่าหลายแต่ว่าไปกลับก็คือแปด
เออ เออแปดตัว
อืม เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขเนาะเดินทางกลับเลยเด้อค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี้ยเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะอาจารย์เนี้ยบอกมาแล้วบอกมาแล้ว อาจารย์เนี้ยบอกบ่เก่งค่ะสามัญนักและญาติบอกเบิดความฝันก็คือ อาจารย์เนี้ยฝันว่าคนเอาของมาให้ค่ะเต็มเลยเราก็คิดว่าเลขเขาแล้วเนาะค่ะเนาะกะตัวเลขละค่ะแลนผู้ใดมักแลนก็แลนคือเพิ่นว่าเนาะค่ะเลขหกกับเลขหนึ่งเพิ่นก็มั่นใจว่ามาแท้ๆมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าจังได๋งวดนี้ก็บ่หลุดดอกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะกะก็ย้ำคือเก่าเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับเลขจับคู่นั่นอาจารย์เนี่ยก็ยังมั่นใจอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าในในใจของอาจารย์เนี่ยก็คือว่ามันซื้อบ่ได้ดอกค่ะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะคะก็เบิ่งตามที่อาจารย์เนี่ยจับคู่ให้ก็ขอย้ำคือเก่าผู้ใดมักเลขจับคู่ก็จับคู่เอาแต่ว่า ถ้ามันเจ้ามือเพิ่นบ่รับหรือว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้ก็เปลี่ยนเป็นแลนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเลขหกกับเลขหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะขอให้ทุกคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆถูกหวยไปนำกันทุกผู้ทุกคนกับอาจารย์เนี่ยให้ดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะเนาะบุญกุศลใดที่เฮ็ดก็ขอให้หนุนโชคหนุนลาภหนุนรวยหนุนรวยให้มีเงินมีทองนำกันทุกผู้ทุกคนให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้ถูกหวยรวยเงินให้ถูกได้เฮยกช่องพุ่นเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ